3 วันเกิดต่อไปนี้นะครับ ดวงชะตามีเกณฑ์จะมีโชคลาภครั้งยิ่งใหญ่ ร่ำรวยประสบความสำเร็จในชีวิตนะครับ ก็หากเพื่อนๆท่านใดนะครับ สนใจทำวอลเปเปอร์สวยๆแบบนี้ สามารถติดต่อเข้ามาได้ คุณจะได้วอลเปเปอร์เลิกเปลี่ยนคาถาที่ควรสวดเพียง 199 บาทเท่านั้นนะครับ ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับ ใครที่เกิดใน 3 วันเกิดต่อไปนี้ ช่วงนี้นะครับ ดวงชะตามีเกณฑ์มีโชคลาภครั้งใหญ่ ร่ำรวยประสบความสำเร็จนะครับ นั่นก็คือคนที่เกิดวันแรกคือคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ คนที่เกิดในวันจันทร์เนี่ยมีเกณฑ์ที่จะได้รับทรัพย์ก้อนใหญ่ก้อนโต ได้เงินก้อนใหญ่นะครับ ได้เงินก้อนนะครับ อาจจะได้ทรัพย์สินเป็น อสังหาริมทรัพย์ หรือสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะครับ ดวงชะตาฟ้าเปิดทางนะครับ เพราะว่าท่านได้ไพ่10 เหรียญนะครับ หมายถึงความรุ่งเรือง ความรุ่งโรจน์ แล้วก็ความร่ำรวยนั่นเองนะครับ ก็ใครที่เกิดวันจันทร์ช่วงนี้จะทำอะไรก็ให้รีบทำนะครับ แล้วจะดีกับตัวท่านนะครับ วันเกิดที่2ครับ คือคนเกิดวันศุกร์ได้ไพ่ไฮโรแฟนต์นะครับ ไพ่ใบนี้เป็นไพ่ที่ดี2เรื่องนะครับ เรื่องแรกคือเรื่องผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่หนุนหลัง ผู้หลักผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่นำโชคลาภมาให้ มีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ และคนสูงวัย พระสิ่งศักดิ์สิทธิ์ และผู้มีอำนาจนะครับ คนเหล่านี้จะทำให้ท่านมีโชคลาภนะครับ กับข้อที่2นะครับ ก็คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ลาภคุ้มครองช่วยเหลือ ผู้ใดคิดไม่ดีจะแพ้ภัยตัวเอง ถือว่าดวงชะตาท่านดีมากๆนะครับ ที่ได้ไพ่ใบนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์ แล้วก็วันเกิดที่3ครับ คือคนเกิดวันเสาร์ได้ไพ่ King of Wands นะครับ ก็คือ พระราชาถือไม้เท้านะครับ ไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่ที่ดีมากๆอีกหนึ่งใบนะครับ ก็คือจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานในที่เกี่ยวข้องกับงานที่ท่านทำเนี่ยคอยผลักดันส่งเสริมสนับสนุนช่วยเหลือนะครับ มีผู้ใหญ่ใจดีหนุนหลังหนุนนำนะครับ มีเกณฑ์มีโชคลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานนั่นเอง ถือว่าดีมากๆ ใครเกิด3ราศีนี้ดวงชะตามีเกณฑ์มีโชคมีลาภนะครับ ได้ทรัพย์ได้เงินได้ทองนะครับ ส่วนวันเกิดที่เหลือก็ไม่ต้องน้อยใจนะครับ ดวงชะตาเราอาจจะยังไม่เด่นมากช่วงนี้ก็ไม่เป็นไรนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันก็จะผ่านไปได้เองนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่เกิดในทุกๆวันเกิดนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่สำคัญในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยก็คือตอนนี้เป็นช่วงปลายปี 2566 กำลังจะขึ้น 2567 แล้ว ใครนะครับที่ยังไม่ได้ทำออนไลน์นะครับ อยากทำออนไลน์แต่ยังไม่มีความรู้นะครับ ตอนนี้ผมมีคอร์สสอนสร้างรายได้จากออนไลน์นะครับ เพื่อนๆสามารถทักเข้ามาได้นะครับ ผมมีคอร์สสอนสร้างรายได้จาก Facebook จาก YouTube แล้วก็จาก Affiliate เพื่อนๆสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับ แล้วมาเรียนรู้ไปด้วยกันนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะครับ สวัสดีครับ